สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าตอนนี้เรามาทำ ออนไลน์เต็มตัวนะคะ เราก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะ ทุกคน มันก็เลยสั่งเครื่องปริ้นจิ๋วมานะคะ ทุกคนจะมาแกะให้ดูว่าเป็นยังไง ยังไงอะไรยังไงนะคะ โอเค มันสั่งมาจากเว็บนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เนาะ ก็ เราจะมาตัดกันเลยนะ อ่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้หลายชั้นมากเลยทุกคน อ่ะ นี่คือ ถุงผ้านะคะ อ่ะ นี่คือ ตัวปริ้นนะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคนตะแดน ปรินเตอร์นะคะ รุ่น PeriPage นะคะทุกคน โอเค เราจะมาแกะเลยนะจ๊ะ น่ารักเนาะ so cute อ่ะ แกะเลยนะคะ สไลด์นะคะทุกคน นี่เลย นี่เลยนะคะ นางก็จะแบบตัวจิ๋วขนาดนี้นะ เขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะทุกคน นี่ คู่มือแล้วก็สายนะคะ โอเค แล้วนางก็มีตัวกระดาษมาให้ด้วยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจ เอาเป็นสติกเกอร์นะคะ โอเค โอเคเลยอะทุกคน มันซื้อมาเผื่อด้วยนะคะเนี่ย ซื้อมากลัวแบบ กลัวเขาให้เป็นแค่กระดาษไม่ใช่ตัวสติกเกอร์นะคะ มันก็เลยซื้อ เอ็กซ์ตร้ามาอีกนะคะทุกคน โอเค วิธีเปิดนะคะ สไลด์นะคะทุกคน นี่เขาใส่กระดาษมาให้ด้วยนะ นี่ก็ อันดับแรกเราจะต้องดาวน์โหลดแอป รู้สึกว่าที่ไปศึกษามานะคะ เขาจะต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ ใช้ได้ทั้งแบบเสียบและบลูทูธนะคะ มันคิดว่านะ มันไปดูรีวิวมานะคะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดแอปนะคะทุกคน นี่เลย PeriPage นะคะ PeriPage ไม่รู้อะ ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ รุ่นนี้คือ mini เอ ซิก นะคะ mini เอ หก นะจ๊ะทุกคน กล่องน่ารัก อ่ะ ตอนนี้เราดาวน์โหลดแอปอยู่นะคะ โอเค แล้วเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ก็มันก็จะมีให้เลือกนะคะ เนี่ย อ่ะ วิธีเปิดเครื่องนะคะ เราจะกดตรงนี้นะคะทุกคน กดค้างไว้จนกว่าจะเป็นสีเขียวนะคะ อ่ะ อันดับแรกมอนขอลองใช้สายก่อนนะคะทุกคน ไม่ได้จ้ะ สายไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าของเราเป็น iPhone นะคะ ไม่เข้านะคะทุกคน เราจะลอง Bluetooth นะคะ เปิด Bluetooth นะคะ นี่นะคะ มันพิมพ์ไว้นะทุกคน มันจะลองปริ้นดูนะคะว่ายังไง นี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองปริ้นดูว่ายังไง ตึงกระดาษกระดาษที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ทุกคนจะเป็นกระดาษธรรมดานะคะ แต่ว่าเขามีตัวสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องลองเล่นก่อนนะ ให้เป็นงานแล้วเราค่อยปริ้นปริ้นตัวสติกเกอร์นะคะ ทุกคนโอเคทุกคนเนื่องจากว่าเราปริ้นออกมามันเหลือเนื้อที่ยาวอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากได้มันสั้นๆนะทุกคนเราก็ไปตั้งค่าเอานะคะ ก็จะตั้งแต่สามเซนขึ้นไปนะทุกคน เนื่องจากว่าตอนแรกมันยาวมาก มันก็เลยจะต้องใส่แค่สามเซนนะคะ ทุกคนนี่สามเซน confirm เลยนะคะ มันก็ตัวกระดาษเนี่ยก็จะสั้นลงอย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะปริ้นให้ดู นี่ก็จะแค่นี้นะคะทุกคนเราก็จะไม่เปลืองกระดาษเนาะหลังจากตอนแรกเราก็ตั้งแบบเห็นไหมทุกคนความยาวของกระดาษเราสามารถตั้งได้นะคะ ดู อันนี้ก็คือเรา นี่ ก็คือสามารถตั้งค่ากระดาษได้นะคะทุกคน เนื่องจากว่ามอนอยากได้ที่อยู่นะคะแล้วก็ เอาไปแปะตรงซองที่เราจะส่งนะคะทุกคน คือ คือเดี๋ยวเอาซองมาให้ดู คือเนื่องจากว่ามอนก็ไม่อยากแบบว่าเขียนหลายๆหลายๆชิ้นนะคะมอนก็เลยจะใช้ วิธีปริ้นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แปะแปะข้างหลังก็คือว่าจากใครนะคะก็คืออันนี้ก็คือที่อยู่ลูกค้านะคะแล้วก็กรอกไปแล้วก็เขียนได้นะคะตัวใหญ่ๆเนาะแต่ว่าจากใครเนี่ย ก็คือเขียนแค่แบบ ตรงนี้นะคะก็คือติดปริ้นเป็นสติกเกอร์แล้วก็ติดแบบนี้นะคะสะดวกดีไม่ต้องเขียนนะคะทุกคนโอเค เขาสามารถปริ้นเป็นรูปภาพได้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เลือก Photo Photo Printing นะคะทุกคน โอเค มันจะเลือกมาอันหนึ่งนะคะ ที่ออกแบบไว้แล้วเนาะ นี่ นี่ที่มอนออกแบบไว้นะคะทุกคน อันนี้นะคะทุกคนมันก็ได้มาแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่า crop ให้ภาพมันสั้นลงนะคะ นี่ให้ภาพมันสั้นลง แล้วเราก็ปริ้นเลยนะคะ อ๋อมีให้หมุนด้วยค่ะทุกคนนี่ หมุนภาพนะคะ โอเคเดี๋ยวเราลองด้านนี้กัน โอเคเดี๋ยวเราลองด้านนี้กันนะคะ ปริ้น นี่เลย นี่ ง่ายไหมทุกคน เขาสามารถเซตเป็นลายลายนอนลายตั้งลายอะไรก็ลองไปเล่นดูนะคะทุกคน อันนี้ก็คือประหยัดนะคะทุกคน ประหยัดเวลาในการเขียนเนาะ เพราะว่าถ้าบางทีเราเราส่งหลายๆอันอย่างนี้นะ ใช้แบบเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็ติดเลยนะคะ เนี่ย สมมุติเราเนี่ย ก็ปริ้นออกมาติด เนาะ หรือถ้าเป็นแบบ เป็นชื่อที่อยู่นะคะ ก็ ติด แป๊บ แบบนี้ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะทุกคน โอเคเราก็ปริ้นออกมาเผื่อไว้ ถ้าส่งเยอะก็คือก็ปริ้นเยอะนะคะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วไปลองเล่นดูนะคะทุกคนหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆที่แบบว่าอย่าอ่าสำหรับ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็คือประหยัดเวลาในการเขียนเนาะก็ปริ้นเอาก็ลองไปเล่นดูนะคะ มอนเพิ่งซื้อมามันก็ยังไม่แน่ใจว่า ฟังก์ชันเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวมันไปเล่นดูแล้วก็ ใครมี ไอเดียอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย